เวลาแห่งการพลัดพรากที่เราจะอยู่ด้วยกันนี่ก็จะมาถึงใกล้เข้ามาทุกที่ตลอดทั้งกาลเวลาแห่งชีวิตของเราก็หมดไปสิ้นไปอย่างไม่น่าประมาท อาจยันติอโหรตาชีวิตังอุปรุชติเราพูดกันเมื่อกี้ชีวิตของเราเหมือนกับแม่น้ำน้อยๆหมดไปสิ้นไปเมื่อฝนหยุดตกนอกจากชีวิตเหมือนน้ำน้อยๆแล้วตัวเราเองก็เหมือนฝูงปลาที่อยู่ในน้ำน้อยๆที่มีกระแสกำลังหยุดไหลกำลังหมดไปสิ้นไป กำลังดาวดิ้นทุรนทุรายเพื่อจะเอาตัวพระพุทธเจ้าของเราท่านก็เลยพยายามสอนให้พวกเราเนี่ยตระหนักถึงชีวิตที่มันน้อยมันสั้นดังที่เราสวดอิทะ สังเวคะอิทะชีวิตคถาเมื่อกี้เป็นบทเพลงปลุกเราความไม่ประมาทชาติบัณฑิตทั้งหลายไม่ประมาทแล้วประกอบคุณงามดีท่านกล่าวว่าให้ประพฤติตนเหมือนถูกไฟไหม้บนหัวไฟไหม้บนหัวมันจะนอนหลับได้ไหมอย่าว่าแต่นอนหลับเลยจะไปทำอะไรก็ต้องรีบดับไฟบนหัวก่อนเดี๋ยวนี้ถ้าผู้ใดยังไม่ลุกมา ยังนอนสบายๆอยู่ในมุ้งก็ขอให้คิดว่าไฟกำลังไหม้บนหัวนะไฟกำลังไหม้จะมานอนหลับสบายอยู่ทำไมแต่ท่านที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้นอนตามสบายอย่าทรมานตนเองมากนักใจสู้แน่นอนถ้าใจไม่สู้คงไม่มาที่นี่ ตั้งใจมาตั้งแต่บ้านเพราะเหตุแห่งกรรมอัตถกรรมวิวัตเตนะเพราะเหตุแห่งการหมุนเวียนแห่งกรรมอยู่บ้านอยู่ดีๆพอมาปฏิบัติธรรมก็มีความเจ็บไข้ได้ป่วยตั้งแต่วันแรก2 วัน 3 วันแม่ใหญ่ทางเมืองอุดร จนลุกไปไม่ได้จนเพื่อนฝูงได้โทรมไม่ยอมกลับเพราะว่าจะตายมันเสียตรงนี้แหละ น่าอนุโมทนาน่าบูชาน้ำใจ เราได้สร้างกรรมสร้างเวรเอาไว้การกระทำคุณงามความดีนี้มันทำยากมีแต่อุปสรรคโลกนี้ต้องการพลโลกที่ดีเพราะคนดีนั้นเมื่อเกิดมาแล้วนอกจากทำให้ตนเองญาติพี่น้องได้อยู่เย็นเป็นสุขการกระทำดีคุณภาพของความดีของคนดีนั้นยังมีส่วนทนุถนอมโลกนี้สังคมนี้ให้สดชื่นยืนนานสงบระงับด้วยอานุภาพแห่งความดีของท่านดังเช่นพระศาสดาของศาสนาทั้งหลายแม้ท่านจะล้มหายตายไปอานุภาพแห่งคุณงามความดีของท่านก็ยังช่วยคุ้มครองโลกอยู่โลกจึงปรารถนาคนดีแต่โลกนี้ก็เป็นแดนอุบัติการของบุญและบาปเป็นสนามทดลองกิเลสและคุณธรรม เป็นที่อุบัติขึ้นของคนดีและคนชั่วตลอดอายุขัยของโลกที่มีอยู่จะต้องมีทั้งคนดีคนชั่วซ้อนปนเปกันไปตราบเท่าโลกนี้จะสูญสลายไปจากสุริยะจักรวาลคนดีนั้นนอกจากจะหายากแล้วก็ยังเกิดขึ้นมาได้ยากเจริญได้ยากเพราะการทำดีมันทำยากจะต้องมีอุปสรรคนานาประการคล้ายๆกับธรรมชาติต้องการจะทดสอบนี่บุคคลคนนั้นต้องแข็งแกร่งต้องอดทนเพื่อวันข้างหน้าจะได้ทำประโยชน์อันใหญ่หลวงแก่ตนเองแก่ประเทศชาติแก่สังคมแก่บ้านเมืองแก่โลกคนอ่อนแอทำไม่ได้เพราะฉะนั้นการทำดีจึงมีอุปสรรคนานาประการประดังประเดกันเข้ามายิ่งไปกว่านั้นขอบอกให้ท่านทั้งหลายได้ทราบล่วงหน้าไว้ด้วยว่าการทำดีนี้ท่านอาจจะได้ประสบผ่านพบเคราะห์กรรมการสูญเสียการพลัดพรากกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างใหญ่หลวงซึ่งในขณะที่เราอยู่บ้านอยู่เรือนหรือเรามัวประมาทไม่สนใจในเรื่องที่จะทำคุณงามความดีสิ่งเหล่านั้นก็ยังไม่เกิดขึ้นแต่พอเราตั้งหน้าตั้งตาตั้งอกตั้งใจกระทำคุณงามความดีปัญหาเกิดขึ้นมาทำบุญทางบ้านเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุเกิดล้มหายตายไปเกิดสูญเสียเกิดสิ่งของถูกลักถูกฉกรถราถูกชนถูกคว่ำญาติสนิทมิตรสหายสายโลหิตล้มหายตายจากพรากกันตนเองก็ได้ประสบเคราะห์กรรมบางทีอยู่ดีๆเงินทองหล่นหายไปท่านก็อาจจะมีความรู้สึกท้อแท้น้อยใจสลดหดหู่ว่าเอ๊ะแต่ก่อนเราไม่ได้มาทำอย่างนี้เราไม่ได้มาทำบุญเราไม่ได้มานั่งสมาธิภาวนาไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมเช่นนี้ทำไมเราจึงไม่ประสบพบผ่านเหตุการณ์เช่นนั้นแต่พอเรามาทำดีๆตั้งอกตั้งใจทำไมมันจึงมีแต่สิ่งเหล่านี้ความดีของเราไปไหนทำไมจึงไม่คุ้มครองท่านก็จะเกิดความสับสนว่าเอ๊ะนี่หรือที่เขาพูดว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปสุภาษิตอุภาษิตของอันธพาลจะเกิดขึ้นจะทำให้ท่านหลงทางในที่สุดก็จะหลีกละทางตรงไปถือเอาทางอ้อมสรุปเอาเองว่าบาปก็คงไม่มีบุญก็คงไม่มีถ้ามีบุญเรามาทำดีทำไมจึงเป็นอย่างนี้ก็ขอทำความเข้าใจกับท่านเตรียมใจไว้กับพบสิ่งเหล่านี้เสียด้วยเพราะอะไรเพราะเหตุแห่งกรรมในวัฏฏะเราไม่ได้เกิดมาชาตินี้ชาติเดียวเราได้พูดกันมาแล้วว่าเราเกิดมาหลายแสนชาติหลายโกฏกับนับไม่ถ้วนเพราะอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกพันไม่ประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมเราจึงหลงทางเดินในวัฏสงสารทำบาปบ้างทำบุญบ้างทำดีบ้างทำชั่วบ้างสับสนปนเปกันไปกรรมเหล่านั้น เมื่อถึงเวลาสมบัติมันครบถ้วนมันก็จะให้ผลสลับซับซ้อนเรียกว่าวิบากกรรมวิบากนี้ไม่ใช่คนธรรมดาจะคิดจะเข้าใจได้ด้วยความคิดถ้าผู้ใดมาคิดในเรื่องกรรมนี่ว่าทำไมเป็นอย่างนี้มาจากอะไรไปสู่อะไรมีส่วนที่จะเดือดร้อนเป็นบ้าเป็นโรคประสาทเพราะกรรมวิบากนี่เป็นอจินไตยคือเป็นสิ่งที่คนธรรมดาไม่พึงคิดถ้าคิดแล้วจะยุ่งเหมือนกับด้ายเปียกป่วยการที่จะไปจัดไปสางด้ายเปียกเหมือนกับไหมอยู่ในกระบุงที่หนูมันไปกัดเพื่อจังไหมมันหยุ่งหนูซิ่งลงยอง คนไหนเคยเลี้ยงงอนเลี้ยงไหมมันยุ่งกันขนาดนั้นนะคือเรื่องของกรรมที่เราได้เคยกระทำพอได้จังหวะได้โอกาสมันก็มาให้ผลเพราะนั้นเราเคยได้ยินว่าเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรไอ้เจ้ากรรมนายเวรนั้นมันไม่มีตนมีตัวแต่มันเป็นกฎธรรมชาติอันหนึ่งเรียกว่ากรรมนิยามตากรรมนิยามตาความเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามกฎที่กระทำขึ้นมามันมีผลที่นี่ถ้าจะพูดอย่างนี้มันเข้าใจยากหน่อยสำหรับบุคคลผู้ยังไม่มีพื้นฐานทางพุทธิจริตท่านก็เลยสอนเปรียบเทียบว่าเป็นตนเป็นตัวเจ้ากรรมนายเวรก็ไม่เป็นไรเชื่ออย่างนี้ไว้ก่อนก็เป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นมีบุญเป็นวิบากโลกิยะสมาธิฏฐิท่านลองคิดดูว่าถ้าสมมุติเราเป็นหนี้ของใครหลายคนคนละ500คนละ 1,000 คนละหมื่นคนละแสนเราเป็นหนี้ของบุคคลเหล่านั้นเขาก็มาถามในเวลาเขาก็มาถามเขาก็อยากได้หนี้ของเขาเรามีเงินพอที่จะใช้หนี้น้อยๆเราก็ใช้ไปปลดปล่อยสิ้นไปที่หนี้รายใหญ่ก็ใช้ดอกเบี้ยไปถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินที่จะให้เขาเลยนานๆเข้าเขาก็ไม่มาถามเขารอคอยให้เราถึงเวลาที่เรามีรอคอยให้มันหมดสัญญาสิ่งที่เราเอาไปค้ำประกันนั้นเมื่อหมดสัญญาแล้วเขาก็จะฟ้องยึดทรัพย์ให้เราล้มละลายแต่อันนี้เขาจะไปฟ้องใครถ้าพูดเป็นตนเป็นตัวเป็นปุคลาธิฐานเป็นพิสันเวออซิกิงเป็นคำพูดที่เป็นตัวตนก็เรียกว่ายมพบาลนั่นแหละที่จะเป็นผู้ที่เขาจะไปฟ้องเขาก็รอที่นี่บังเอิญท่าน ยังไม่ครบสัญญาแต่บังเอิญท่านรวยขึ้นมาอย่างใดอย่างหนึ่งเปรียบเทียบว่าเหมือนท่านถูกหวยท่านถูกหวยลอตเตอรี่ขึ้นมาเสียได้เงินสักแสนสองแสนคนที่เป็นเจ้าหนี้นั้นได้ยินข่าวเข้าเขาจะรีบมาได้ยินข่าวว่าเราถูกหวยมีเงินเยอะเขาจะรีบมาได้ยินกลางคืนเขามากลางคืนคนที่เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่นี่จะมากลางคืนกลัวคนอื่นจะเอาไปก่อน เขามาถามเอาเขากลัวคนอื่นจะเอาไปก่อนทั้งหมด ที่นี่ เราก็เหมือนกันเราเคยทำบุญ ทอดผ้าป่าทอดกฐินกินทานทำบุญตักบาตรอยู่ แต่ผลมันไม่มาก ก็เพียงแต่ ใช้ดอกเบี้ยส่วนมากไปบ้างหรือมิฉะนั้นก็ปลดปล่อยหนี้สินส่วนน้อยแต่นี่พอเรามาเจริญสมาธิภาวนานี่มันเป็นยอดกุศลนะยิ่งกว่าทอดกฐินเป็นร้อยกองพันกองหมื่นกองทีนี้เจ้าหนี้เจ้ากรรมเขาก็มาเอาละเอามาขอเอาละทำให้เราเป็นไปต่างๆนานาขอให้เราเข้าใจตรงนี้ไว้แล้วอย่าน้อยใจในการมาปฏิบัติธรรมบางทีอยู่ดีทางบ้านตายโทรศัพท์มาโทรเลขมาหรือบางทีทางนู้นรถชนเมื่อปีก่อนไปวัดเคลื่อนที่ปฏิบัติการวัดเคลื่อนที่ที่เมืองอุบลบ้านขามใหญ่อาตมาก็เทศบอกให้ฟังไว้ก่อนทำใจไว้เตรียมให้พร้อมนะถ้าเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์สะเทือนใจอะไรขึ้นมาอย่าน้อยอกน้อยใจตีโพยตีพายเขามาเอาตอนนี้ก็คือเขามาเอาหนี้ที่มีให้เขาเรายังมีชีวิตอยู่ที่จะทำดีต่อไปถ้าเป็นทุกข์เป็นร้อนด้วยเหตุการณ์อันใดก็ตามอย่าลืมสติสู่ลมหายใจรักษาระบบจิตให้สม่ำเสมอด้วยการควบคุมลมหายใจให้สม่ำเสมอบางคนนั่งสมาธิไปใจอ่อนสะท้านน้ำตาไหลอาบหน้าบางทีร้องไห้โฮออกมาโดยไม่ได้อยากร้องไห้ไม่ใช่เราไปร้องไห้เองแต่มันมีสิ่งที่ให้มันร้องไห้อยู่ในนั้นร้องไห้มาเถอะแต่ถ้าเราไม่ลืมลมหายใจปรับลมให้ดีให้ดีให้เสมอเหมือนเราไม่มีความรู้สึกอะไรเราก็สามารถควบคุมสิ่งเหล่านั้นได้กรรมเหล่านั้นก็ผ่านไปเพราะการกระทำอย่างนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าสัพพะอัมมะขยังปโตสัพพะแปลว่าทั้งหมดอัมมะก็แปลว่ากรรมทั้งหมดขยังแปลว่าสิ้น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 หมดสิ้นปัตโตสัพพะอัมมะขยังปโตกระทำให้สิ้นกรรมทั้งปวงทีนี้เมื่อมันยังไม่เก่งกล้าสติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิพลังแห่งธรรมยังไม่เพียงพอที่จะเจาะแทงลงไปชำแรกกดกรรมทั้งหลายกิเลสทั้งหลายนั้นให้มันหมดไปมันก็ต้องใช้กันไปตามที่มันมีแต่ถ้าเรามีสติปัญญามากมันก็ไม่ได้เป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรในวันนั้นพอดีตอนเช้ามากำลังแสดงธรรมพอจบโยมสองผัวเมียมากราบน้ำตาไหลแล้วบอกว่าผมพูดอะไรไม่ออกน้ำตาไหลออกมาทั้งผัวทั้งเมียอาตมาก็บอกว่าหายใจยาวๆหายใจยาวๆควบคุมลมหายใจลงไปให้ลึกๆพยายามคุมให้มันปกติเดี๋ยวมันก็จะปกติจะพูดได้ไม่ต้องกลัวเรามีเครื่องมือก็ควบคุมลมจนสงบได้แล้วก็มาบอกลูกผมตายเมื่อคืนนี้สองผัวเมียมาปฏิบัติธรรมลูกผูกคอตายลูกชายอายุ30เป็นลูกคนเดียวมีลูกคนเดียวผมตั้งใจว่าจะอยู่ให้ครบ7วันผมจะทำอย่างไรผมตั้งใจแล้ววันนี้เป็นวันที่5ผมจะสมาทานศีลอุโบสถประพฤติมาครบ7วันอาตมาก็บอกว่าก็ไปจัดงานศพเขาเสียก็เลยเทศให้ฟังเอโกวะมัจโจอเตนติเอโกวะอายเตกุเล เมื่อเขามาเขาก็มาคนเดียวพ่อแม่ไม่ได้เชิญไม่ได้เอื้นมาเด้อลูกเอ้ยมาเกิดในท้องแม่เด้อมาเกิดเป็นลูกของพ่อเด้อเราก็ไม่ได้ว่าเมื่อเวลาเขาจะไปเขาก็ไม่ได้บอกร่ำอำลาเขาก็ไปเองพระพุทธเจ้าของเราท่านกล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายมาพบกันในโลกนี้เพียงชั่วครู่ชั่วยามก็จะเป็นไปตามเส้นทางแห่งกรรมของใครของมันเขาก็ไปตามทางของเขา ท่านจึงบอกว่าในโลกนี้ก็มาผูกพันกันเพียงชั่วคราวพบกันเพื่อจะจากกันอยู่ด้วยกันเพื่อจะจากกันอยู่ในท้องของเราก็คลอดออกมาไม่ได้อยู่ไปตลอดแล้วก็เขาบอกว่าผมไม่ได้ไหมทั้งสองผัวเมียได้ไปจัดการกับศพของลูกอันสุดท้ายก็กลับมาเองปฏิบัติธรรมผู้ปฏิบัติธรรมนั้นเข้าถึงธรรมแล้วความทุกข์มาฉาบไล้ฉาบทานในใจก็ได้น้อยลงน้อยลงน้อยลงเขามาทวงเขามาถามเขาเห็นเราได้ของดีมีสิ่งที่จะใช้หนี้ใช้สินเราจึงมีคำว่าแผ่เมตตาไปไม่มีประมาณเรารู้หรือไม่รู้ก็ตามทีนี้มันยังไม่ถึงมันมีน้อยเขากลัวมันจะหมด คนอื่นจะเอาไปก่อนก็รีบมาเอาบางทีพอมาปฏิบัติธรรมปวดรวดร้าวเป็นไข้เป็นหนาวไม่น่าจะเป็นก็เป็นไม่น่าจะเป็นก็เป็นคืนพ่อใหญ่จากเมืองหนองบัวลำพูจังหวัดใหม่น้องใหม่สดๆหนองบัวลำพูอาตมาก็ได้หิวนอนด้วยนะคืนเพราะอะไรแล้วก็เป็นคนที่ มีความตั้งใจสูงอายุ80ปีแล้วยังอุตส่าห์มาปฏิบัติธรรมเรามากันที่นี่ทั่วประเทศไอ้คันขาแต่ไปกินยาคาราไมจักได้บอกเล่าคันขาไปกินยาคาราไมที่หมอก็ให้นั่งสมาธิที่นี่ก็กระวนกระวายกระอักกระอ่วนจะรากจะอาเจียนขี้จะเยี่ยวในที่สุดก็ผายลมออกมาคนอยู่ใกล้ๆก็พากันหัวเราะอาตมาก็บอกโอ้ตดเอาบุญไว้เพิ่นเนี่ยว่าฉันน้องเธอมูเศร้าอย่างนอนหย่อนท้ายก็ไปรากไปอาเจียนสั่นทั้งตัวสั่นทั้งตัวอาตมาก็มาดูแล้วก็ไปตามหมอเองมาเฝ้าดูแกยังไม่ถึงที่ตายมันไม่ตายดอกเขามาทวงเอาหนี้เอาสินอาตมาก็เอามาดมดมดูโอ้ยมันบ่เป็นตะแสบจากเม็ดยาคาราไมแล้วไปกินเข้าไปได้ยังไงดมดูก็จะเป็นลมแล้วจะกินเข้าไปได้อย่างไรอาตมาก็เลยบอกพอดีเลยกินเป็นยาถ่ายพยาธิในท้องตายหมดไม่มีเหลือทีนี้ก็เลยเล่าให้ฟังที่นี่ทำไมจึงเป็นอย่างนี้กรรมบางชนิดนะสามารถมาบดบังเห็นดำเป็นขาวมันกลับกันที่เคยไอ้ทางนี้มันจับกลับจะให้ไปทางนู้นมาบังยาคาราไมกลายเป็นของอร่อยอร่อยเขาจะว่ากินไปแล้วจะทำให้มันอยู่เย็นเป็นสุขมันเป็นยาพิษให้ทาภายนอกเหมือนกับชูชกนะชูชกยอดฉลาดเลยหลอกได้ทั้งนั้น นายพรานเจตบุตรเป็นด่านแกไปแกก็หลอกแกฉลาดเรียกว่าเชโกไม่ใช่ฉลาดเชโกภาษาบาลีใช้คำว่าเชโกนามะเชโกชูชโกโหตินิวิทูโรจะบัณฑิโตชูชกแสนจะฉลาดแต่ไม่ใช่ชาติบัณฑิตเพราะแกฉลาดโกงถ้าคนโกงเก่งเอาเปรียบคนอื่นเก่งฉลาดจนคนอื่นจับไม่ได้ในทางพุทธศาสนาไม่เรียกคนเหล่านี้ว่าบัณฑิตไม่เรียกคนเหล่านี้ว่าฉลาดภาษาบาลีแยกออกเพราะว่าเชโกฝรั่งก็ว่า cunning as cunning as a fox ลาดโกงเหมือนสุนัขจิ้งจอกชูชกนี่เอาตัวรอดมาตลอดจนไปถึงพระเวสสันดรขนาดนายพรานเจตบุตรนะถูกพระเจ้าเจตราชสั่งไว้ให้เป็นด่านถ้าเห็นใครมาจะไปหาพระเวสสันดรท่าทางไม่ดีเลยยิงทิ้งเลยเพราะเขาจะไปรบกวนไปขอลูกขอเมียเพื่อนของเราคนนี้ใจกว้างกลัวลูกเมียจะลำบากมีเพื่อนที่ดีห่วงเพื่อน จ้างไว้อย่างดีแต่พอชูชกมาถึงเท่านั้นแหละหมาไล่ชูชกขึ้นต้นไม้นายพรานเจตบุตรไปเห็นโป่งหน้าไม้ลูกหน้าลูกศรจุ่มยาพิษลงไปยาพิษเรียกว่ายาน่องลูกหน้าจำยาน่องคอยมองว่าฉันมองไปมันใครว่าหมาเห่าไปก็เห็นชูชกโอ้ยยิงลงมาเอาตีไส้พงมาโป้มาจีมากินกินกูรู้ว่ามึงจะไปไหนชูชกแกฉลาดพักเอาบอกอาหารไปบั้งไม้ไผ่ออกมา บอกว่านี่ สารตราอาจารย์จกรของพระเจ้าอยู่หัวกรุงสนชัยจะให้ฉันเป็นทูตไปเชิญพระเวสสันดรกลับคืนคนอื่นเขาไม่กล้าเข้าป่าเข้าดงนี่จงรักภักดียอมตายแกฆ่าทูตแกจะถูกหัวขั้วแห้งเจ็ดชั่วโคตรรู้ไหมหมอนั้นมันกลัวมันอ่านหนังสือไม่ได้คนบ้านนอกกลัวนายแกก้มลงกราบอยู่โคนต้นไม้เลยเชิญลงมาเถิดพ่อจ๋าพ่อจ๋าไถมันฉลาดลงมายังยื่นย่ามลางๆถงเป่หาอมเพ่ให้นายพรานเจตบุตรรับยังเอากระบอกอาหารให้ถือเปิดออกมาแล้วเหม็นหึงเลยแกบอกว่าในนี้นะสารตราตรีข้างอยู่ภายในนั้นศาลพระเจ้าอยู่ข้างในลูกอย่าไปแตะต้องมันแรงนะนายพรานเจตบุตรยกใส่หัวนุ่นบอกอาหารวางลงจะไปกราบอีกกราบลายมือของพระเจ้าแผ่นดินชูชกแกก็อมยิ้มเปื่อยเลยฉลาดเสร็จแล้วไปถึงฤาษีในวันนั้นนอนอยู่กับนายพรานเจตบุตรน้ำมิมอะไรต่างๆขนมาให้แกกินหมดแกกินเหมือนกับเอากระบุงกวยมีเท่าไหร่กินหมดมีอีกไหมเอามาอีกแน่นายพรานเจตบุตรมองดูตาปริบกลืนน้ำลายรัดแหมเรากิน10 วันก็ไม่หมดนี่แกตอนเช้ามาไปส่งบอกทางไปถึงฤาษีฤาษีฟันเถอะจุดฤาษีอันนั้นก็ถูกเจ้าเจตราชนิมนต์ให้เป็นด่านสองถ้าเห็นใครมาจะไปหาพระเวสสันดรอย่าบอกทางเท่ากับว่าคอยบอกทางให้มันหนาฤาษีแกก็ว่าแกเก่งพอเห็นหน้าแกมองตั้งแต่ไปเท้าจดหัวตั้งแต่หัวจดเท้าไอ้หมอนี่มาไม่ดีถึงแกก็กราบถามว่าจะไปไหนบอกจะไปหาพระเวสสันดรเท่านั้นเองฤาษีชี้หน้าด่าก่อนเลยเมว่าโอ้ฮิโนโหโฉชั่วช้าเลยฉไหนพระเวสสันดรไปอยู่ในป่าดงพงไพรมึงยังจะตามไปขอลูกขอเมียกูไม่บอกทางว่าก็ไปโดดคือชกเทศให้ฟังกันเดียวเพื่อสนิทเลยว่าผมเป็นกัลยาณมิตรเป็นสหายแห่งธรรมกับพระเวสสันดรได้ข่าวว่าไปบวชหลายเดือนแล้วให้พบกันผมจะตามไปสนทนาธรรมะก็ดีถูกใจก็จะบวชด้วยกันเลยจุตฤาษีเชื่อสนิทก็ขอโทษขออภัยที่ได้ดุด่ากล่าวไม่ดีแล้วก็เทศให้อจุตฤาษีฟังต่อไม่เป็นไรจิตใจผมเหมือนกับน้ำคงคาสารภูอจิระวดีมหิไกลงไปอาบย่อมเย็นเท่ากันขี้ทูตทั้งนางงามจักรวาลลงไปอาบให้ความเย็นเท่ากันไม่ว่าท่านจะด่าท่านจะสรรเสริญเยินยอผมให้อภัยผมนี้ มีศีลมีธรรมมานานแล้วฤาษีที่บอกต้องขอโทษอีกหลายตลบก็เข้าใจผิดหลอกฤาษีฤาษีก็ขนอาหารมาให้กินมะเม่าหมากเม่ามะพลับมะสังมะหาดสุกเอามาจากป่าเม่าบัวมะเผือกมะมันแกตะกุมตะกามหมดฤาษีบอกแหมเราเนี่ยกินเป็นครึ่งเดือนก็ไม่หมดได้ไปกินอย่างไรเสร็จแล้วแกก็ยังหนีกรรมไม่พ้นอยู่ดีๆฉลาดอย่างนั้นพอวันที่แกได้กันหาชาลีปูกองไปตีไป พอถึงกลางคืนความฉลาดโกงของแกผูกเด็กคนไว้โคนไม้มันนอนอยู่ตรงนี้มันเองกลัวเสือกลัวช้างกลัวสัตว์ปลายปีนขึ้นไปนอนอยู่บนไม้บนขาคบไม้เปลแขวนไว้อย่างดีเสือมาช้างมามันกินเด็กสักคนเราอยู่ข้างบนสบายก็ยังนึกต่อไปว่าเราจะหลงทิศหลงทางก่อนที่ตะวันจะตกดินเราจำทิศไว้ก่อนมีทิศตะวันขึ้นมาหัวกูอยู่ทางไหนบ้านกูตรงอยู่ทางนั้น ก็กลางคืนมาเทวดามาจับกูชกตื่นขึ้นโอ้หัวเราอยู่ทางนี้บ้านเราอยู่ทางนี้เลยเดินไปถึงกรุงนิพีเชตุดรเหตุให้กันหาชาลีได้พ้นจากพบกับอัยกาพบกับพระเจ้าสนชัยได้ถ่ายมาดีนั่นจะเกิดมาแต่ละคนนี่ยากดีนี่ยากยากยังต้องมีอุปสรรคทดสอบอยู่ตลอดนอกจากอุปสรรคมันเกิด ธรรมดานี่ยังมีอุปสรรคอื่นอีกคือทดสอบแข็งแกร่ง